เราควรลาออกจากงาน
Easy
ลุยลูกบอล นี่คืออะไร โอ้
It's our football!
And you thought I threw it out.
ว้า
Yeah, sorry about that.
วันอะไรอะนึกว่าทิ้งไปแล้วซะอีก
อ๋อ
Rose and I used to play with it all the time.
Just another thing the squirrels have taken from us.
Play with it all the time ด้วย โรสเล่นฟุตบอลด้วย
โอ้
Oh, man.
เออาก็ฟิสิกส์เห รอ
My legs hurt.
<laughs> ไอ้อะก็ ฟิสิกส์
My feet hurt.
When we get out of this mess, I'm having a cold beer.
เขาจะกิน เบียร์
I'm having two.
What if we're stuck here? You know, stuck like this?
ทำไมเธอวิ่งเร็วกว่าเขาอ่ะ
Don't know that.
วายวิ่งช้าไปละ
We'll get to Rose and break the spell.
ทำไม เธอวิ่งเร็วกว่าเขาอ่ะ
Yeah, what if we never get to her?
เจอกัน
Please stop talking and keep running.
ไปแล้ว บูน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 
คืออะไรอ่ะ คือโคดี้มันอ้วนมาเลยวิ่งช้าเหรอ
มาแล้วจ้า วิวมาแล้ว
อ๋อ
We've got obstacles ahead.
ฮ่าฮ่าฮ่าผิดล้างแล้วสิ
ฮะ เธอนั่นแหละผิดราง
อ้า
เธอนั่นแหละ
ว้าว ก็ผิดล้างนะส
เขาไปก่อนแล้ว
ิ
ไปก่อนไม่รอแล้วนะ ตามให้ทันล่ะ
ไปไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
ผิดรางอะดิ
ใช่ไหม โอ๊ย <laughs> ไม่นะ
Oh!
ไม่ เขาจะต้องถึงก่อน
When are these rails gonna end?
ฮ่าฮ่า
No, please end.
ฉันมาแล้วเอ้าผิดรางอะดิ
เธอเอาชนะเขาไม่ได้หรอก นี่แน่
วู้ฮู้
ไปแบบคนเซียน เฮ้ย
ฮ่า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 
เขาแดนด้วย เธอไม่ทันเขาหรอก นี่แน่ เฮ้ย
speedrun
สปีดรัน
คุยสู้บอสไป
ไหนอ่ะ เราต้องไปไหนกันอ่ะ
สู้บอสไง
อ่าฮะ ในนี้เหรอคะ
มันมีรูให้ออกมาเต็มเลยดูสิ
อืม
ทำอะไรแก
อ้าว ก็ไม่ได้ให้ทำลงพึ่งเหรอ แล้วจะทำยังไงให้มันหมุนอ่ะ
<laughs>
ไม่ได้ อย่างนี้เหรอ อ๋อ
หมุนสิ
เอ้ย
หมุนสิ
ปลดแล้วอันนึง
เอ๊ะ
เอ๋ เพิ่งออกมาแล้ว
หมุนอีก เอ๊ะ มาไหมเนี่ย
ยังแบบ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 ไปคุยคุยคุยเอ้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 ย
เฮ้ยมีคนจะโดนเสียบตูด
เธอแหละไม่ใช่เขาแล้ว
ไม่ใช่เรา
ไม่ใช่เขา โอ้ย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 
อ่า
เธอจะตาย เธอจะตาย เขาจะตายด้วย โอ้ไม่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  เขายิงตัวนี้ไม่โดน แล้วไงต่อ
เราต้องรีบเปิดประตูแล้วแหละ
ใช่ใช่ใช่เราจะต้องรีบเปิดประตูแล้ว
ไม่งั้นเราจะลำบากกันหมด
อ๋อ
เธอต้องออกจากงานมาเลี้ยงลูกไงล่ะไป
เขาจะต้องเป็น
เราจะไป โอ้
This one looks
เฮา สื่อฮัส
ช่วย
tougher than the others.
บิน
ด้วย
อ้า จะทำยังไงเขาจะต้องทำยังไงเขาจะตายแล้ว
ยิงมันอีก
เขาอยู่ทางไหนมันอยู่ทางไหน
อย่าไปโดนมันสิ
มันอยู่ทางไหนอะ
มันมาอีกแล้ว
เขาจะหลบยังไงมัน
มันมาอีกแล้ว แดดไง
อ๋อเขายิงไม่โดนเลย
ยิงโดนบ้างไหมเนี่ย
Its back isn't armored.
แดดไง
Shoot him in the back.
ยิงโดนบ้างไหมเนี่ย
ไม่โดนเลยเขายิงไม่โดนเลย
อ้า
งา เขายิงไม่โดนเลยเธอยิงโดนไหมโอ้ย
เฮ้ยกันเหรอ โดนสิ
เขายิงไม่โดนเลยเลือดมันไม่ลดเลย
หลบสิหลบหลบอะหลบหลบอะ
หลบอยู่ก็กด
หลบอะเข้าใจไหมหลบอะ
เข้าใจกด X แล้วกดแล้ว
<chuckles>
โอ้ย
ยิงก็ยิงไม่โดน
ก็มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันบินไปบินมาอยู่นั่นน่ะ
<chuckles>
ช่วยด้วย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  ยิงโดนแล้วยิงโดนแล้ว โอ้ยเธอ
อ้า
ตายเธอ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 ตายไม่นะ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  เขายิงไว้แล้ว
โอ๊ย โอ๊ย
เขายิงแล้วเหลือแต่เธอแล้วที่จะต้องจัดการ
โอ๊ย โอ๊ย
Did we get it?
Yeah, looks like it. Let's get through that vault.
easy ว่ะ
easy อ่ะใครก็ไม่รู้อ่ะตายอ่ะ ใครมาเล่นไม่เป็นอ่ะ
โอ้ยยังไม่จบอีกเหรอ
นันนี้
เราจะรัดไม่ได้สิ
ไม่รัดก็ได้
ถ้าเรารัดแล้วคนดูเธอจะดูอะไร
ก็ดูเราเล่นกากะ เธอมันมีอาวุธอ่ะ
เราก็มี
Supreme Wasp Queen
That is one scary queen.
That is one scary queen
Don't worry, it's just a squirrel inside a robot.
Yeah, a very big robot.
เดี๋ยวนะ Squirrel inside the robot
It's trying to kill us. You know, maybe we should just turn back.
เอ๊ะ ตกลงเรามาฆ่า Squirrel หรือว่าเรามาตี หรือว่าเรามาตีตัว
เรามาจัดการ
กับ
No.
กระรอกที่อยู่ในหุ่นยนต์ เอ๊ะ
อ้าว แล้วเราไม่ได้ต่อกรกับอันนั้นอยู่หรอกเหรอ งงเลย
เราต่อกรกับผึ้งนี่ไงเต็มเลย
ไหนเธอบอกว่ามันคือตัวต่อตกลงมันคือตัวต่อหรือมันคือผึ้ง
ผึ้งเต็มไปหมดเลย มันคือตัวต่อ
<laughs>
มันคือตัวต่อ
เออ
พอวิ่งช้าจังเลยนะ
ก็เขาอ้วน
Oh, what now?
มีเลือดอีกแก
They're wasp larvae.
อิวอะไรอ่ะ
And they're coming out of those nests.
ช่วยด้วยช่วยด้วยไม่เอาไม่เอา โอ้เอามันออกไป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  เอามันออกไปเอามันออกไปเอามันออกไป
Cody, we need to get rid of those nests.
เอามันออกไป
ทำไมอ่ะ
Hatching.
มันคือตัวอะไร แล้วเมื่อไหร่มันจะ ขีด เออเอออิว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  น้องคือตัวอะไรเนี่ยน้อง
คือตัวอะไร
ไม่เอา ถึงกับ
วิ่งเร็ว
เราต้องวิ่งหนีเหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน เราต้องทำลายมันหรือเปล่า
เราแค่
หลัง
ใช่
อ้าว
เราแค่ไม่
Don't stop shooting, and we'll
<chuckles>
<laughs>
make it.
เราแค่ไม่ต้องอยู่กับมันก็ได้
ไม่นะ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  ไปแล้วไปแล้วเขาวิ่งหนีแล้วเขาวิ่งหนีแล้วเขาไปอยู่แล้ว
หนอนเต็มเลย
เขาไปอยู่แล้ว เขาดีแล้ว
อ้า
ขอให้เธอรอดปลอดภัย เขาไปอยู่แล้วเขาไม่ชอบแมลง
แมลง
แมลง ในนี้คืออะไรอ่ะ
หึอะไรเหรอ
ไม่ก็มันมีรูเขาก็เลยลองกระโดดลงไปดูเพราะว่าเผื่อมันจะมีอะไร
ทำไมชอบรูเหรอ
ต้องไงต่อ เขาต้องทำอะไรเขาต้องยิงเหรอ
ใช่
ยิงแล้ว
Oh! Oh, these guys can't hurt us.
ปุ๊บ
อ๋อ
But those can.
มันมาอีกแล้วอ่ะเธอโอ้เขาล่วง อยู่ไหนเนี่ย
หึ
มองไม่เห็น
Where'd you go?
อ่า
จะยิงโดนไหมอ่ะ
เขาว่าเขายิงโดนอยู่นะ
<chuckles> อย่า ไปกันดี
เขาว่าเขาก็ เอาเรื่องอยู่นะ <laughs> เอ้ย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 
กล่องจะระเบิดแล้ว โอ้ตัวอะไรอ่ะ
เอ้ย
No, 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 no! We don't want to fight!
You think it cares, Cody?
เอ้ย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  มันเป็นพิษเหรอ
เออ <chuckles> ใช่
อ่าเขาแยกประสาทไปได้แล้วเขา
<coughs>
นี่แน่มันวิ่งตามเธอ
ยิงมันส
มันวิ่งตามเธิอมันไปไหนแล้วอ่ะ
ยิงมันสิ
อ๋อเห็นแล้ว ว้ามันวิ่งตามเขาเขายิงแล้วแต่มันวิ่งตามเขา
ยิงใส่มันเยอะๆ
ไม่นะมันวิ่งตามเขา ไม่ เธอห้ามตายนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่นะ นี่แน่เขายิงมาแล้ว เขายิงมาแล้ว เขายิงมันอีกแล้ว อยู่ไหนเนี่ย เลย ยิงเล
ยิงอีกยิงอีก
ยโอ๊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 ย
ขอแบบหนา
หนาจนไม่รู้จะหนายังไงแล้วนะ หนาที่สุดแล้ว
ๆเฮ
นี่ไงเราร้อดแล
เรารอด้แล้ว
ว
These wasps have dangerous weapons
ฮ่าฮ่
<laughs> พูด
of their own.
า
ตามผมทำไม
ไปดีกว่า
Yeah, but we're kicking some butt here at least. Hey, you're pretty good with that
เฮ้ยเออขึ้นไม่ได้
ฮ่าฮ่าฮ่าคนโดดไม่
Max gun.
อ๋อ
ผ่าน
Cody, you too.
เขา
น่าสงสารเขานะครับ
Keep up the sap.
เขาจะแซงเธอให้ดู speedrun ก็ชึบจึบจึบจึบแล้วไงต่อ นี่เหรอ
ยิง
จึบจึบจึบ จึบจึบจึบ
ไม่เขาโดนระเบิดตัวเองตาย
<laughs>
ด้วยด้วย
เขาชนะแล้วนี่ไง คนที่มันหัวเราะผม
<chuckles>
<laughs> โดนระเบิดตัวเองเลย
ด้วยด้ว ย
แต่ปะเขารอเขารอ อุ๊ย อะไรอ่ะ
Hey, isn't this your camera, May?
Ah, looks like the squirrels weren't always
คาเมล่าจะไหน กะ
คาเมล่าจะไหนกะ
here. All right, there it goes.
<chuckles> วายช้า
อะไร
ดูดิ
อ่าฮะ อ๋อฮะ
เอ๊ะ
อ๋อ
Cool.
เอ้ยเขาไม่เห็นก้นเขา <laughs> มันเห็นก้นเขาอ่ะ
เล็งก่อน สิ
Quick, into positions!
เอา
Those squirrels have some weird machines.
นี่
เอา มาอันเดียวกันเฉยเลย
อ๋อก็ กล้องมันอยู่ตรงกลาง
อยู่ตรงนั้นแหละตรงนั้นอยู่ตรงนั้นแหละ
Have to pose.
ไม่ต้องเข้าไปอยู่ข้างหน้าเลย
อยู่ตรงข้างหน้าเหรอ อ่ะฮะ แล้ว
ดูสิ
ไหน ไปดูสิ
เห็นมีอะไรเลย นี่
Nice shot.
ตรงนี้
<laughs> มันมี
อยู่ตรงนี้
ไหนคะ เธอจะอยู่ไหนคะ อ๋อ
อยู่ตรงนี้
The timer's going.
<laughs>
มันจะติดไหมอ่ะ
นั่นสิ
อุ๊ย
Well, look at that.
<laughs>
บางหมดเลยเต็มจอไม่เล่นไม่เล่นด้วยแล้วกัน
จ้า
ไปดีกว่า
<laughs>
คนอะไรเต็มจอโอ้บอสไฟ
อ๋อ อีกแล้วเหรอ ถ้าเราลงไปมันจะเริ่ม boss fight เลยเหรอ
เชิญ
เธอไปดิเขาผลักได้ไหม
ใช่เชิญ
เขาผลักไม่ได้ มาดิ
ไปเลย
เธอก็ลงมาดิ อย่ายิงเขาดิ
Whoa.
ว้า ว
I think they're bringing out the big guns.
นานี้นานี้
Hey, is that? It's a hammer!
They're still just wasps, Cody.
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
อ้า
อ้า
<laughs>
อ้าว หมดแล้ว
They call me the Exterminator.
หมดแล้วเหรอ
They really do.
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
How do you like that?
อ้า
อ้า
Leave us alone, pest.
อ้าช่วยด้วย
ช่วยด้วยเออ
ไม่นะ ไม่นะ ถ้าเธอตายแล้วเขาจะอยู่ยังไง
<coughs>
ไม่นะ
หึ
ไม่ก็ถ้าเธอตายแล้วเขาตายด้วยมันจะเริ่มใหม่ไง
เกิดอะไรขึ้น
เขาจะอยู่ยังไง
หลบไหนจ๊ะ
อ่า โอ้อา โอ้ จะหมดหรือยัง
ฮ่าฮ่าฮ่า easy
จริง easy ยากกว่านี้ก็ผ่านมาแล้วอะครับ
แต่ มันจะทุบใครอ่ะ
ทุบเธอ <laughs> หรือเปล่า
ไม่รู้หาไม่เจอ
เฮ้ย เล่นกับเธอเราไม่มีลุ้นเลยอะเธอเก่งเกินอะ
ทำไมอ่ะ
ใช่เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่โอ้
Hey, hey, don't do that!
อะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะอะ
เฮ้ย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 
ใช่เราเก่งเกินไปก็งี้แหละอ้าว
อ้าว ทำไมเขาอยู่บนนี้อะ
มันไม่ลงมาเรา
<laughs>
ช่วยด้วย เบรกก่อน
Whoa, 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 whoa! Cody!
มันต้องทำงานด้วยกัน อ้า โอ้หลบตัวหลบได้นี่หว่า อ้า
ยิงเลยยิงเลย
เราต้องทำงานด้วยกันสิ
ทำอยู่
นี่ไงไม่ยอมกลับบ้าน เอาแต่ไปเตะบอล
ใช่เหรอ เธอก็ เอ๊ะ
ของเขาเก็บไว้ทำไมเยอะแยะ
โอ๊ย
ว้าว
โอ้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  เธอ
ของที่บ้านก็ไม่ยอมซ่อม
อันนั้นพูดถึงตัวเองแล้ว
วิว
ไม่นะ หวาดเสียวเหลือเกิน
แมว
เมื่อไหร่เขาจะได้หยุดพัก ทำไมมันทรมานขนาดนี้
ทรมานอะไรขนาดนั้น อย่าชนก้อนหิน อ้าว
เอ๊ะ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  เลย นี่มันหนังมาเวล
<laughs>